อ่าสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมอ่าแซมคริปโตนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin ให้เหมือนเดิมนะแล้วก็วันนี้ก็เรียกได้ว่ามุมมองภาพใหญ่ก็คือยังมองว่ามีโอกาสที่จะลงเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ว่าในมุมมองย่อยเนี่ยกรณีที่ถ้าหากว่ามันไม่ต้องการจะลงในภาพใหญ่เดี๋ยวในภาพย่อยอ่ะมันจะกระจ่างขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ทราบแล้วให้เห็นว่าอ๋อเนี่ยถ้ามันเป็นในมุมมองลงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนถ้ามันเป็นมุมมองที่มันต้องการจะขึ้นต่อในภาพใหญ่เงี้ยแบบขึ้นทะลุ all time high เงี้ยอาจจะเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยววันนี้จะมาไขกระจ่างให้ทราบนะครับคลิปนี้เหมือนเดิมผมก็ถ้าหากว่าใครที่อยากสนับสนุนผมเนาะก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ขั้นต่ำยี่สิบ บาทนะครับก็ที่ขึ้นมาตามหน้าจอเลยครับสามารถที่จะกดสมัครได้เลยนะครับซึ่งอ่ายี่สิบ บาทเนี่ยจะขอเหรียญได้ หนึ่ง เหรียญต่อสัปดาห์นะครับแปดสิบ บาทจะขอได้ ห้า เหรียญต่อสัปดาห์แล้วก็ถ้าเป็น สามร้อย บาทจะขอได้ ยี่สิบ เหรียญต่อสัปดาห์นะครับเนาะแล้วก็จะได้รับชม stream ไลฟ์สดนะครับทุกๆวันพุธเนาะวันพุธช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอ่าแล้วสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะสามารถขอเหรียญได้ด้วยนะครับเนาะก็เผื่อใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกันก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วกันครับก็คือไอ้ที่ลงมานะครับก็คือเอ่อเดี๋ยวผมจะเริ่มกรณีที่เป็นในภาพย่อยแล้วกันให้เห็นชัดนะครับมันจะมีสองจุดเนาะที่สามารถนับให้จบได้นะครับสองจุดก็คือจุดแรกคือจุดตรงวันที่แปดเอ่อแปดกรกฎาคมตอนช่วงประมาณโซนห้าทุ่มครับอันนี้คือจุดแรกครับ กับจุดที่สองจะเป็นช่วงไม่ตอนอ่าช่วงสิบสองกรกฎาคมก็ประมาณช่วงสิบสามกรกฎาคมเนี่ยก็ตีว่าสองช่วงตรงนี้แล้วกันอันนี้จะเป็นสองช่วงซึ่งเดี๋ยวผมจะขีดเส้นไว้แล้วกันครับว่าตรงเนี้ยมันสามารถนับได้สองกรณีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนสีแล้วกันอ่ะเปลี่ยนสีเห็นได้ชัดอ่ะเอาเป็นเส้นสีเหลืองนะอ่าตอนแปดกรกฎาคมนะครับถ้ามองว่าตรงนี้เป็นแปดกรกฎาคมจบแปดกรกฎาคมเนี่ยสำหรับในมุมมองผมเนี่ยสามารถนับได้ว่าตรงเนี้ยอ่าเป็นตัวของ wave A นะครับที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งก็ได้หรือ A ก็ได้นะครับหนึ่งหรือ A ก็ได้นะแล้วก็ตรงเนี้ยลงสองนะครับอ่าแล้วเสร็จแล้วตรงเนี้ยขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะตรงนี้เป็นสามก็ได้หรือเป็นสี่ก็ได้นะครับซึ่งมองว่าตรงเนี้ยก็คือสามารถที่จะขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ได้หรือจะขึ้น A B C ก็ได้ที่เป็นตัวของ Zigzag Elongate นะครับนี่ประมาณนี้ก็หนึ่ง สองเนี่ยแล้วก็สามตรงนี้กำลังทำสี่แล้วขึ้นห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสี่อาจจะยังทำไม่จบอย่างเงี้ยอาจจะ sideway ก่อนสักระยะแล้วค่อยขึ้นห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ถ้าหากว่าสี่มันจะจบเลยมันต้องทิ้งลงมาลึกกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับก็คือตรงเนี้ยมันสามารถมองได้สองกรณีนะครับมองได้สองกรณีนะอ่ะในมุมมองของตัวเส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองเนาะซึ่งตรงเนี้ยก็บอกได้ว่าอ่าอ่าตรงเนี้ยก็คือถ้ามันต้องการจะลงเนี่ยราคาจะขึ้นไม่เกินช่วงประมาณแถวโซน หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์แล้วนะครับ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์โซนเนี้ยก็คือไม่ควรขึ้นเกินแล้วแต่ถ้าว่าราคามันมีการขึ้นเกินเนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะมองได้ว่ากรณีตรงเนี้ยอาจจะเป็น wave สี่นะครับแล้วขึ้น wave ห้าก็ได้นะครับเนาะก็คือมองว่าเออมันมีโอกาสขึ้นต่อได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่ากรณีที่กราฟไม่ต้องการขึ้นต่อเนี่ยก็คือราคาจะไม่เกินแถวช่วง หกหมื่นแปดพัน แล้วนะครับในภาพย่อยนะครับจะประมาณนี้ก็คือผมมองว่าโซนเนี้ยโซนช่วง หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย เนี่ยมองว่าตรงเนี้ยก็คือไม่ควรเกินแล้วถ้าเกินกว่านี้มีโอกาสที่จะอาจจะขึ้นจริงได้แล้วนะครับประมาณนี้สรุปให้ เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ แล้วก็กรณีตรงนี้นะครับในตัวของภาพย่อยเนี่ยที่ผมเห็นนะตรงเนี้ยเหมือนมีโอกาสที่จะลงมาเนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่เป็นคลื่น Impulse ได้สูงนะครับคลื่น Impulse ได้สูงก็คือตรงนี้จะเป็น หนึ่ง สอง ตรงนี้จะเป็น สาม สี่ ห้า ลงมาอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือมีโอกาสจะเป็นลักษณะกรณีอย่างนี้ได้นะครับเนาะแต่ว่ากรณีเนี้ยมันดูค่อนข้างแปลกแต่ตรงๆคือเหมือนจะดูนับเป็น เอ บี ซี มากกว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ถ้าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มองว่ามีโอกาสเป็นห้ายืดแต่ว่าถ้าในเชิงของหน้าตามีโอกาสเป็น เอ บี ซี มากกว่าบริเวณตรงนี้นะครับเนาะนี่ก็เห็น เอ โอ ตัวโคสาม สามก้อนหรือเปล่าไม่สิ เอ โอ ผมเห็นเป็นตัวของนี่ตัวของ Impulse นะครับนี่เป็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าตรงเนี้ยก็คือถ้ากรณีที่เขาเคลื่อนที่เป็น เอ บี ซี ขึ้นไปเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้อาจจะเป็นที่เป็น wave หนึ่งน้อยอย่างเงี้ยตรงนี้อาจจะแบบ sideway ทำสองน้อยหรืออาจจะทำ running อะไรสักอย่างเงี้ยเป็น wave สองเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วลงต่อ wave สามอะไรเงี้ยนะครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะ แต่เอาเป็นว่าสรุปในกรณีขึ้นย่อยถ้าว่าเขาต้องการจะลงต่อเนี่ยหกแปดสองนะครับหก หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยอ่ะไม่ควรเกินนะครับสรุปประมาณนี้แล้วกันในกรณีที่เป็นหน้าลงนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าขึ้นเนี่ยหน้าขึ้นนะครับหน้าขึ้นก็คืออ่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มในกรณีที่เป็นเส้นสีแดงนะครับหน้าขึ้นตรงเนี้ยก็คือมองว่าที่กราฟลงมาทั้งหมดเนี่ยมันมาจบตอนช่วงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับซึ่งบริเวณตรงเนี้ยก็คือสามารถที่จะนับ ตรงเนี้ยขึ้นเป็น impulse ได้นะครับที่บอกเนาะก็คือสามารถนับเป็นตัวของ หนึ่ง สอง แล้วตัวนี้เป็น สาม ตัวนี้เป็น สี่ ตัวนี้เป็น ห้า ได้นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ในกรณีที่ถ้าหากว่าตัวราคาเนี่ยเขาต้องการที่จะขึ้นต่อตรงเนี้ยมองว่าที่ขึ้นตรงเนี้ยเป็น impulse ได้นะครับประมาณนี้นะซึ่งบริเวณตรงเนี้ยมันก็เนี่ยมันก็หลุด สองสี่เนี่ยเนี่ยหลุด สองสี่ ปุ๊บมันมีการทิ้งลงมาก็มองว่าเออตรงเนี้ยมัน confirm การจุดจบ impulse ได้แล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยการที่กราฟลงมาเนี่ยอาจจะเป็นแค่คลื่นชุดย่อยที่แบบอาจจะปรับตัว อะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อขึ้นต่ออย่างนี้ก็ได้ในภาพจะอาจจะเป็น strong B แต่ส่วนใหญ่ถ้ากราฟมันขึ้นอ่ะ มันส่วนใหญ่ B มันจะเป็นขึ้นส่งมันจะเป็น strong B ซะส่วนใหญ่เลยนะครับเนาะอ่ะแล้วก็ขึ้นต่ออะไรเงี้ยในภาพใหญ่นะครับก็คือมองว่าถ้าเป็นในภาพใหญ่อ่ะไม่มันอย่างต่ำคือ ห้าหมื่นแปดพัน แถว ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยผมว่ายากละ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ที่จะที่จะลงมาแต่ถ้าหากว่ากรณีที่เขาลงมา ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ผมจะไม่มองว่ามันเป็นหน้าขึ้นเลยนะเพราะว่าต่อให้มันกรณีแบบมันอาจจะดูเหมือนเป็น head and shoulder ลงมา retest ไหลตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่แบบพอมันเป็นตัวของคลื่น Elliott อ่ะคือกราฟถ้ามันต้องการจะไปอ่ะ wave สองอ่ะมันไม่ย่อลึกหรอกอย่างน้อยมันย่อแบบเนี่ยมันย่อตื้นๆเลยมันย่อแบบเหมือนไม่ย่อแบบ sideway อ่ะ sideway แบบแบบ sideway เลยเออแบบแทบไม่ย่อเลยนะครับแล้วก็ไปต่อกรณีส่วนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ Impulse จะเป็นแบบนี้หมดมันไม่ค่อยย่อลงมาแถวโซน เจ็ดสิบแปดจุดหก หรอกที่จะลงมาอย่างต่ำมากสุดก็หกสิบก็ หกสิบจุดแปด อะไรประมาณนี้แต่โดยปกติ มันจะย่ออยู่โซนประมาณโซน สามสิบแปดถึงห้าสิบ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือตัวกราฟเนี่ยเขาอ่ะมีการทิ้งลงมาโซน สามสิบแปด แล้วนะครับ สามสิบแปด แล้ว แต่ว่าบริเวณตรงเนี้ยถ้าเขาต้องการที่จะเป็นตรงเนี้ยที่ขึ้นมาเป็นคลื่นหนึ่งย่อยนะอ่ะคลื่นหนึ่งย่อยในในในต้องการจะขึ้นนะอ่ะแล้วตรงเนี้ยต้องการจะปรับขึ้นสองนะอ่ะต้องปรับการปรับขึ้นสองอะไรประมาณเนี้ยก็คือบริเวณตรงเนี้ย นะครับยังเป็นขึ้นสองไม่ได้นะที่ลงมาเนี่ย ยังเป็นขึ้นสองไม่ได้นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลายังไม่พอนะครับขึ้นสองอ่ะคือปกติอ่ะเวลาขึ้นสองมันต้องการจะเป็นขึ้นสองเนี่ยคือราคาเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยคือหนึ่งเท่าของตัว wave หนึ่งนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันยังไม่ถึงหนึ่งเท่าเลยมันแค่สามสิบสามมันยังมองว่ามันไม่ได้นะครับแต่สัดส่วนน่ะมันได้ละนะครับมันอยู่โซนสามสิบแปดละแต่ว่าอ่าสัดส่วนกับเวลามันได้แล้วแต่ว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าเวลาเบื้องต้นมันได้แล้วแต่ว่าถ้าตรงเนี้ยมันจะเป็น B อ่ะมองว่าเออไม่แปลกแต่ถ้าว่ามันเป็น wave สองเนี่ยนู่นอย่างน้อยคือประมาณเดือนหน้าครับนะต้นเดือนหน้าก็คือกว่าจะได้ชัดแต่มันจะไม่เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เนาะก็ก็คือมองว่าเวลาตรงเนี้ย ถ้ามันจะเป็นแบบขึ้นเลยอ่ะมองว่าถ้าจะกรณีที่เป็น wave สองนะครับ wave สอง impulse เนี่ยแบบที่ขึ้นตรงเนี้ยเป็น wave หนึ่งแล้วลงสองแล้วขึ้นสามเนี่ยอย่างน้อยคือนู่นประมาณต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้าก็จะทราบว่ามันมันมันก็จะพร้อมที่จะขึ้น wave สามนะครับกรณีที่กราฟต้องการจะไปต่อนะครับแต่ถ้าว่าเป็นกรณีหน้าลงเนี่ยมองว่าอ่าไม่ต้องถึงเดือนหน้าหรอกก็คือประมาณสัปดาห์เนี้ยหรือไม่ก็ประมาณโซนสิ้นสัปดาห์อะประมาณสัปดาห์หน้านี้ก็คือมองว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆปรับตัวลงได้เลยแต่มองว่ามีโอกาสปรับตัวแบบรุนแรงมากกว่านะครับที่มองไว้นะเพราะว่าก็ตรงนี้ก็คือที่ผมมองที่มันเป็นหน้าลงอ่ะด้วยความที่กราฟอ่ะเขาขึ้นเป็นตัวของที่มองว่าเป็นซิกแซกนะครับแต่เป็นซิกแซกที่เป็นซิกแซก elongate ที่เป็นแบบซิกแซกขาสี่ยาวอะไรประมาณเนี้ย ซิกแซกขาสี่ยาวนะครับซึ่งพอเป็นขาสี่ยาวอ่ะอย่างน้อยเลยคือตรงเนี้ยมันต้องรีบทิ้งมาโซนประมาณโซนเจ็ดสิบแปดอ่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็คืออย่างน้อยก็เนี่ยต้องรีบทิ้งมา เรียกได้ว่าประมาณช่วงเนี่ยก่อนสิ้นเดือนอ่ะเออต้องทิ้งมาประมาณโซนยี่สิบแปดอ่ะก็คือต้องทิ้งมาอย่างรวดเร็วมา ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับประมาณนี้เนาะก็เป็นว่าหลักๆก็คือที่มองไว้ตรงนี้เป็นแค่กรณีที่เป็น elongate zigzag ขึ้นไปตรงนี้เป็นแค่ zigzag ตัวหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นตัวของ wave A น้อยนะครับที่มองไว้นะอ่ะแล้วตรงนี้เดี๋ยวทิ้งลงมาปึ๊บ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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวทำ sideway ทำนู่นนิดหน่อยอ่ะแล้วเป็น B ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยนะครับที่มองไว้ซึ่งขา A โดยปกติมันจะมันจะรวดเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วกรณีที่ตัวกราฟเนี่ยนะครับตัวกราฟในภาพใหญ่เนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นอ่า wave สองใช่ไหม wave สองเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยลงมาเป็น wave หนึ่งใช่ไหม ลงมาเป็น wave หนึ่งตรงเนี้ยต้องการจะเป็น wave สองใช่ปะถ้าต้องการจะเป็น wave สองเนี่ยก็คือโดยปกติข้างในอ่ะมันจะเป็นถ้ามันเป็นแฟลตคือโดยปกติมันเป็นแฟลตอยู่ละเป็นแฟลตอยู่ละแล้วก็เอ่อตรงเนี้ยข้างในแฟลตมันจะประกอบไปด้วยซิกแซกนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามันจะประกอบไปด้วยซิกแซกอ่ะมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยแล้วประกอบเป็นแฟลตอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็เป็นว่าตรงนี้ก็ ควรต้องระวังควรต้องจับตาดูให้ดี แต่ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะปรับเป็นตัวของคลื่นที่เป็นแฟลตอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วลงในภาพใหญ่ที่เป็น wave สามนะครับ ประมาณนี้เนาะก็อันนี้คือในมุมมองที่ผมวิเคราะห์กราฟตัวของ Bitcoin ก็ประมาณด้วยกันหวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพนะครับโอเคเนาะก็คลิปนี้แค่นี้กันทุกคนก็เหมือนเดิมผมใครอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังลังเลอยู่นะก็อย่างน้อยก็กดไลค์กด subscribe ผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วนะครับโอเคผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับ